เซตนี้แหละที่คุณหมอบอกให้ใช้ สวัสดีค่ะ เช้านี้พี่แนนตื่นแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปว่าปัจจุบันใช้อะไร skincare set ที่ยกไปหาคุณหมอผิวหนัง แล้วก็เช็คไปด้วยกันว่าใช้อันนี้แล้วแบบ work นะอะไรเงี้ยค่ะ คือตัวไหนบ้างแบบทาให้ดูไปเลย อันนี้คือเป็น routine ตอนเช้านะคะ ตอนเช้านะคะก็ตื่นมาแล้วพี่แนนจะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า ดังนั้นก็จะไม่มีการใช้ cleanser อะไรใดๆ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนค่ะ เสร็จแล้วพี่แนนก็ลง Whitening Serum ค่ะ ฮักคุ ตัว Eucerin เนี่ยใช้หมดไปแล้ว ก็เลยไม่มีใช้นะคะ แต่ว่าตอนเช้าส่วนใหญ่ก็จะชอบที่มัน light ๆหน่อย เบาๆ บางเบา ฮักคุเนี่ยเบาบางมาก นะคะ ฮักคุก็ยังแบบทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้ให้ผิวแบบบางเบา คือปีเนี้ย น้ำตบโทนเนอร์อะไรที่เป็นน้ำๆเนี่ย นอกจาก SK2 ก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ อ๋อมีใช้ Dior แต่ว่าก็ใช้แบบเพื่อให้มันหมดไปอ่ะ ไม่ได้แบบปลื้มปรับปลื้มเท่าไหร่ แล้วก็ ตามด้วย Bepanthen Sensiderm นะคะ ก็คือใช้น้อยบางๆเลยค่ะ บางมากๆ เฉพาะตรงแก้มที่พี่แนนแบบชอบคันอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้มันเกิดอาการคัน บางมากๆ แตะๆไปน้อยมากๆ เพราะว่าเราจะไม่ลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนกันแดด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกันแดดนะคะ ให้ไม่ได้เพิ่มหรอก เรียกว่าให้กันแดดเขามีประสิทธิภาพ ออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่อยู่บนผิวหน้าเราปกป้องแดดให้เราได้อย่างเต็มที่ กันแดดพี่แนนก็คือใช้ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเป็นตัวที่ล้างออกด้วยโฟม ล้างหน้าได้บางเบา เนื้อเป็นน้ำๆใช้ง่าย และตัวที่2เป็นพวก tinted ที่กันน้ำกันเหงื่ออย่างวันนี้ออกไปข้างนอก ก็จะทา2ตัว แต่ถ้าวันไหนอยู่บ้านเนี่ย ก็คือจะทาตัวเดียว ก็คือตัวแรกอันนี้เป็นของเจลูก้าที่ไม่ได้มียังไม่ได้สกรีนนะคะ ทา2ข้อนิ้ว อันนี้เป็น physical sunscreen นะคะ ก็มันก็จะมีความ ขาวกว่าพวก chemical แต่ว่าการทำงานในการกันแดดของเขาก็คือดีดออกไม่ได้ดูดเข้าผิวเรา คราวนี้ ตัวอื่นที่แนะนำที่บอกว่าตัวนี้ก็ดีที่ใช้แทนได้ของ Axine นะคะ อีกตัวหนึ่งที่มั่นใจว่าเขามีสารบำรุงผิวมาด้วยก็คือของ Dr. G แต่ว่าไม่ใช่เป็น Physical Sunscreen เขามีอีกตัวที่เป็น Physical Sunscreen ก็ ใครที่ผิวแพ้ง่ายกลัวการอุดตัน แล้วก็คุณแม่ <laughs> คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปใช้รุ่น Physical Sunscreen จะดีกว่า ซึ่งของ GENTLUCA ของพี่แนนก็คือมีสารบำรุงเช่นกัน ดังนั้นเราไม่ต้องลง moisture ค่ะ ให้มันจบที่กันแดด ก็ทั้งกันแดดทั้ง บำรุงไปในตัว เมื่อกี้พี่แนนทาไป1ข้อนิ้ว วิธีทา Physical Sunscreen อย่างที่บอกว่าเขาจะมีความ ขาว ดังนั้นเราก็ทา2รอบอะค่ะ ไม่ต้องแบบปื้ดทีเดียว ก็คือเราทาไปทีละข้อนิ้ว อันนี้เราลงตัวแรก แล้วใครที่ชอบแต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าน้อยอะใครที่อยากแบบเบลอรูขุมขน แล้วก็ลบเลือนจุดด่างดำนะคะ มันไม่ได้ปกปิดนะคะ แต่ว่าเขาจะไปทำงานที่เม็ดสีเลย เป็นทั้ง whitening brightening แล้วก็ lightening ก็คือปรับสีผิวให้กระจ่างใส แล้วก็เม็ดสีที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำให้จางลง แล้วก็ป้องกันการเกิดเม็ดสีจุดด่างดำในอนาคต ก็คือทำงานทั้ง 3 อย่างเลย เป็น whitening brightening แล้วก็ lightening มันต่างกัน ซึ่งในท้องตลาดอะคือพี่แนนมองหาอะไรแบบนี้ แล้วมันก็ มีแบรนด์ที่ทำก็คือของเวชสำอางของฝรั่งเศสค่ะ Isis Pharma อันนี้ก็ไปหาซื้อได้แต่พี่แนนซื้อมาแล้ว พี่แนนว่ามันเหนียวแล้วก็หนักมาก ก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ อันนี้มันแพง ไอ้พวกเนื้อติ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องทา2ข้อนิ้วก็ได้ เพราะว่าเราทาตัวแรก ปกป้องรังสี UV ไปแล้ว อันนี้เราก็หวังว่าน้องจะเบลอรูขุมขน แล้วก็ช่วยแบบปิดผิวข้างบนกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ดูแลพวกจุดด่างดำป้องกันแล้วก็รักษา ไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ อันนี้มันจะช่วย tone up ผิวด้วยแหละ ก็พี่แนนใช้อันนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์เวลาแต่งหน้านะคะ ตอนเช้า ก็คือทาครบแล้วสำหรับ morning routine พี่แนนจะมาสรุปให้ฟังว่า best of the best คือสิ่งที่ใช้อยู่ตอนนี้คิดว่ามัน work ที่สุดและเห็นผลที่สุด แล้วก็เป็นอันที่เอาไปนั่งคุยกับคุณหมอว่ามันโอเค ก็คือตอนเช้าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ฮักคุ ซึ่งคุณหมอไม่ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับฮักคุนะคะ เพราะคุณหมอบอกว่าไม่รู้จัก ก็แต่มันเป็น whitening ที่พี่แนนใช้แล้วรู้สึกว่าโอ้มันก็โอเคไม่ทำให้ผิวแย่ แล้วก็อันเนี้ยเขาเอาไว้ป้องกันเม็ดสี แล้วก็ไอ้ที่มันเกิดแล้วอย่างที่บอกพี่แนนก็คือเลเซอร์เอา ดังนั้นก็ไม่รู้ว่าน้องอ่ะขนาดไหน แต่ว่าก็เป็นอันที่ใช้ในปีนี้แล้วชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ก็ใช้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตามด้วย Sensiderm ของ Bepanthen คืออันเนี้ยบางมากๆ เพราะว่าเพื่อให้กันแดดของเราปกป้องผิวได้ ดังนั้นเราไม่ควรเอาอะไรไปเคลือบบนผิวชั้นบนมากนัก แต่ว่าคนที่มีอาการภูมิแพ้เซบเดิมเป็นโรคผิวหนังเนี่ยค่ะ ทาบางๆมากๆ เฉพาะจุดที่เรามีอาการก็ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบเกิดอาการคันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ถ้าใครไม่เป็นตัดน้องออกได้เลย ก็คือลงเซรั่มสักตัวหนึ่งที่เราอยากได้อะค่ะ จะเป็น anti aging จะเป็น whitening จะเป็น เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรก็ตามนะคะ บางเบาหน่อย แล้วก็ตามด้วยกันแดด กันแดดก็ วันนี้พี่แนนทาของ GENTLUCA นะคะ พี่แนนก็ใช้ 2 ตัว ตัวที่ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าได้ เป็น Physical Sunscreen Non Chemical ทั้งคู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Tinted ที่ช่วยเบลอรูขุมขน แล้วก็ tone up ผิว แล้วก็ correct จุดด่างดำ พวก pigment ต่างๆ ให้ดีขึ้น แล้วก็ป้องกันที่การเกิดในอนาคตด้วย ตอนเช้าคือแค่นี้ best of the best ของปีนี้ของพี่แนนนะคะ คราวนี้มาอีกห้องน้ำหนึ่งพี่แนนจะทำ night routine ให้ดู เพราะว่าพี่แนนมาล้างหน้าห้องนี้ค่ะ นี่คือพี่แนนทาเมื่อกี้ <laughs> เพื่อที่จะถ่ายคลิปนี้ ก็จะ ล้างให้ดู ก็อย่างวันที่ใช้กันแดดด้วยตัวกันน้ำกันเหงื่อนะคะ หรือว่าใครลงรองพื้นคอนซีลเลอร์หรือว่าแต่งหน้าแน่นมากๆอะไรเงี้ย หรือแม้มีตัวแค่แบบกันน้ำกันเหงื่อไม่แต่งหน้าก็ตาม แนะนำว่าต้องใช้ cleansing oil cleansing balm ก็ ส่วนตัวนะ พี่แนนชอบ cleansing oil มากกว่า cleansing balm ใส่ อันนี้เรียบร้อย ก็ถ้ากันน้ำกันเหงื่อก็จะใช้ cleansing oil นะคะ แล้วก็ถ้า ไม่ได้ใช้กันแดดที่กันน้ำกันเหงื่อ ก็จะใช้ micellar water gel เพราะว่า Bioderma หมดไปแล้ว แต่ว่าส่วนตัวนะชอบแบบเนื้อเจลมากกว่าด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เสียดสีผิวอย่างเราเป็นคนที่มีเม็ดเม็ดอะไรขึ้นง่ายอะค่ะ มันก็จะช่วยลดป้องกันไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิม แล้วก็อันนี้มันช่วย relief เหมาะกับผิวที่เหนื่อยล้าอะไรแบบนี้ด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ดีมากเหมือนกันใครที่ชอบ cleansing milk นะคะ แนะนำตัวนี้ แต่ว่าวันนี้พี่แนนกันน้ำกันเหงื่อเพื่อให้มันล้างออกได้อย่างแบบสะอาดหมดจด ก็จะใช้ cleansing oil นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีขั้นตอนการล้างที่แบบคนเขาฮิตกันคือ cleansing oil หรือ balm แล้วตามด้วย micellar อันนี้ก็เป็นที่นิยมในตอนนี้สำหรับคนที่มีปัญหาสิวอุดตันง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งคนแต่งหน้านะ คือในผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันน่ะเพื่อมาประกอบกันให้เกิดผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราใช้ตัวทำความสะอาดที่สามารถขจัดน้ำมันได้เก่งอย่าง cleansing oil cleansing balm แล้วก็ใช้ micellar ในการล้างไอเศษที่เหลือที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ ว่ามันออกหมดหรือยัง อีกรอบหนึ่งมันก็จะช่วย ให้หน้าเราสะอาดแล้วก็มั่นใจได้มากขึ้น ดังนั้นตอนนี้ การใช้ cleansing oil cleansing balm ตามด้วย micellar ก็เลยฮิตในหมู่หลายๆคนที่ไม่เคยลอง แต่พี่แนนคิดว่า ก่อนหน้านั้นก็มีคนที่ใช้แบบนั้นอยู่แล้วและหลายคนเลยแหละ แต่ว่าพี่แนนก็ไม่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวเดียว เพราะเรารู้ว่าวันนี้เราทาอะไร แล้วพี่แนนค่อนข้างเข้าใจหรือว่ามีความรู้ว่าตัวเนี้ยล้างด้วยน้ำแล้วออก ตัวนี้ล้างด้วยน้ำมันแล้วออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะแบบ 3 step ขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็ 2 ค่ะ ก็ใช้ Makeup Remover สักตัวแล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีนักเคมีเครื่องสำอางที่เก่งมากๆ เป็นอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาก็เป็นนักเคมีเลยแหละ สอนเป็นติวเตอร์ สอนเคมีเขาก็ใช้แบบ cleansing oil ตามด้วย micellar แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้า เขาก็บอกว่าอันนั้นคือที่สุดของการล้างให้สะอาด เพราะว่าเขาแต่งหน้าเขาลง cushion อะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ อันเนี้ยพี่แนนลง cleansing oil แล้วนะ เราก็เอาน้ำลูบ พี่แนนเคยดูการทดลองที่แบบเอากล้องมาส่องว่า เมคอัพแล้วก็กันแดดแน่นๆเนี่ยหลุดตอนไหน ตอนที่ออยนวดอ่ะก็แค่นวดนะคะ แต่ว่าเขาจะหลุดออกมาก็คือตอนขาวๆลอยออกมาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยสีขาวๆลอยออกมา ล้างน้ำออกเรียบร้อยนะคะสำหรับ cleansing oil เดี๋ยวพี่แนนจะล้างแบบ triple step ให้ดูนะคะ ก็คือใช้ cleansing oil ตามด้วย micellar water gel ใช้ micellar water ก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนถนัดจะเอาสำลีเช็ดออกก็ได้ แต่ว่าวันนี้พี่แนนใช้ micellar water gel ของ GENTLUCA เพราะว่ามันใช้บนหน้าเปียกแบบนี้ก็ได้ หน้าแห้งก็ได้ จะใช้สำลีไม่ใช้สำลีก็ได้นะคะ ก็ ถ้าเราจะเอา routine แบบที่เขาฮิตตอนนี้ แล้วก็อย่างนักเคมีเครื่องสำอางอาจารย์ที่พี่แนนบอกอะ่ะเขาทำอันนี้ก็เอาอันนี้ลงได้เลยค่ะ แล้วก็ล้างออกหรือใครอยากเอาสำลีเช็ดออกก็ได้แล้วแต่ แต่พี่แนนจะล้างออกเพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสีเลย เพราะมันล้างออกสะอาดตั้งแต่ cleansing oil อยู่แล้วนะคะ เรามั่นใจ <laughs> เพราะเราทดลองมาแล้ว แต่ถ้าใครไม่มั่นใจเอาสำลีเช็ดออกเพื่อดูก็ได้ค่ะ แล้วก็ลูบเนื้อเจล micellar ทั่วหน้า หอมอะ <laughs> มันเป็นกลิ่นของดอกลาเวนเดอร์ที่ไม่ใช่น้ำหอมนะคะ มันจะช่วยทำให้คลื่นสมองของเราปรับ ก็คือช่วย relax อะค่ะ นี่คือผลการทดลองของลาเวนเดอร์ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาเขาทำการทดลอง นี่ค่ะ แล้วก็หอม ล้างออกค่ะ ล้างน้ำเปล่าออกเรียบร้อยแล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ด step สุดท้ายนะคะ นี้เราล้าง micellar water ออกแล้ว step สุดท้ายเราก็ใช้โฟมล้างหน้าค่ะ ก็ปกติพี่แนนก็อย่างที่เล่าว่าไม่ใช้ CeraVe ก็ใช้ GENTLUCA Gentle Cleansing Mousse แต่ว่าส่วนใหญ่นะ หลักๆในปีนี้ตัว main เลยอะคือใช้อันนี้เป็นตัวหลัก นี่คือรุ่นใหม่แล้วนะคะ นี่คือต่างกับรุ่นเก่ามากๆไว้พี่แนนทำคลิปแยกละกัน คือดีกว่าทุกอย่างเลยค่ะ แล้วนี่แล้วก็ คือพี่แนนชอบเป็นมูสเพราะว่าไม่ต้องนวดอะค่ะ คือการเสียดสีอะมันทำให้เกิดปัญหาผิวเยอะมากๆ เพราะว่าผิวเราไม่รู้ถ้าบางคนแบบถูแรง เราคิดว่าไม่แรงแต่มันคือแรงสำหรับผิวเรา เซลล์เขารับรู้ไปอย่างนั้นเขาก็เกิดการอักเสบได้ อักเสบเนี่ยก็ทำให้เกิดได้ทั้งสิวผิวแห้งและระคายเคือง กระฝ้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็กระตุ้นการทำงานของเขาได้ ดังนั้นส่วนตัวนะชอบที่จะแบบแปะๆไว้แบบนี้ค่ะ แล้วปล่อยให้เขาดูดจับสิ่งสกปรกเอง แล้วเราก็แค่ล้างออก หน้าที่เราคือเอามาแปะไว้ที่หน้า ทั่วหน้าแบบนี้ก็ แปะเอาไว้ ประมาณ 60 วิ นี้ก็คือวันนี้ทำ3 step ล้างหน้า3 step กลับมาห้องเดิม เพราะว่าห้องนั้นพี่แนนเอาไว้ล้างหน้าค่ะ ก็ 30 วิ Golden Time ลงตอนกลางคืนนะคะ พี่แนนก็ลงหักคุ ตัวแรก Whitening ถ้าใครมีพวกเซรั่มรักษาสิวก็ลงสิวก่อนนะคะ อะไรที่เราอยากได้ผลลัพธ์อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว เรื่อง anti aging เรื่อง whitening brightening ก็ลงน้องเป็นตัวแรกเลยค่ะ ให้เขาซึมลงไปก่อน แล้วก็ดู texture ด้วย ถ้า texture บางเบาเนอะอย่าง lotion essence แล้วก็เซรั่มอะเนื้อบางเบาก็ลงไปเป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็พี่แนนก็ตามด้วย Sensiderm แต่นี้ก็จะใช้เยอะขึ้นกว่าเมื่อเช้าแบบ เท่าตัว ตอนนี้ไม่มีอาการคันอะไร พี่แนนก็ใช้ไม่เยอะ ใช้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าช่วงที่แบบมีอาการพี่แนนคือโบกเป็นมาสเลยค่ะ โบกเลย แต่มันก็ไม่ได้ว่าถึงกับเห็นผลแบบโอ้โห 30 วิตลอดทุกครั้งนะคะ มันก็แล้วแต่สภาพผิวเราด้วยเนาะ เราก็คือโทษผลิตภัณฑ์อย่างเดียวไม่ได้อะ มันก็แล้วแต่สภาพผิวเรา แล้วก็ ร่างกายเราด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็โอเคเห็นผลดี หลังจากลง Sensiderm เป็นตัวเกราะป้องกันผิวนะคะ ก็อันนี้คือนางเอกที่สุดของที่สุด สิ่งที่คุณหมอบอกพี่แนนนะว่า คือถ้าพี่แนนใช้ตัวนี้ได้อะก็คือจบแล้ว ไม่ต้องไปสรรหาสกินแคร์อะไรมากมายที่แบบราคาแพง อันนี้คือประหยัดเงินมากๆ เพราะว่าน้องเนี่ยช่วยทั้งเรื่องแบบเหมือนไอ้ผลัดเซลล์ผิวอะคือส่วนหนึ่ง แต่ว่าเขาจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วเขาก็ไอ้การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องพวกจุดด่างดำอะไรเงี้ยค่ะ ผิวเรามันก็จะแบบเนียนใสเหมือนไข่ปอกจริงๆ คือดีมากถ้าใครใช้แล้วรอดนะคะ อย่างพี่แนนเกริ่นไปตอนอย่างที่พี่แนนเล่าไปตอนคลิปนั่นแหละว่าใครรอดก็โชคดี อันนี้พี่แนนจะใช้น้อยมากๆ แต่ก่อนอ่ะน้อยกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้เราชินแล้วไง เราใช้มา นานแล้ว แต่แบบป้ายเหมือนแทบจะไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ มีนะแรกๆพี่แนนก็คือจมูกลอกก็มี แต่ว่าตอนเนี้ยมันแบบชินแล้วอะชินมากๆแล้ว เว้นรอบดวงตานะคะ แต้มสิวอย่างเงี้ยได้นะ แต่ว่าอย่าหนักมือต้องแบบบางมากๆ ลอกมากเกินไปมันก็จะทำให้ผิวเสียหายได้นะคะ แล้วถ้าช่วงที่มีอาการ เป็นตุ่มแดงเป็นอะไรคันอยู่ก็เว้นบริเวณนั้น แค่นี้ แล้วก็ตบด้วยมอยเจอไรเซอร์ตัวหนักหน่อยเซตนี้แหละที่คุณหมอบอกให้ใช้ แล้วก็ตบด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้คือตัวที่พี่แนนซื้อที่ King Power B5 ธรรมดา แต่ว่าที่ขายในประเทศไทยจะ B5 Plus พี่แนนชอบอันนี้มากกว่า แต่ที่ชอบที่สุดคือรุ่นที่ขายของเกาหลี จะเป็นรุ่นเบาๆค่ะ ซึ่งใน Lazada มีขายแต่ว่าแพงมาก คือที่เกาหลีหลอดหนึ่งประมาณ 800 กว่าบาท มันก็อยู่ที่ค่าเงินด้วยนะคะ แต่ว่าคือประมาณ 135,000 วอนน่ะ แล้วมีเป็นเซตแถมอันจิ๋วด้วย แต่ที่ไทยขายกันแบบ 1,200 2,000 น่ะ แพงอะค่ะ ถ้าใครได้ไปเกาหลีก็ซื้อนะคะ อันนี้ถ้ารุ่น light เนี่ยก็จะใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะหน่อย ในปีนี้ที่ใช้แล้วแบบ work มากๆ combination นี้ แล้วก็เอาไปให้คุณหมอเช็ค แล้วก็คุณหมอว่าใช้ต่อไปเรื่อยๆนะ ก็คือตัวนี้เหล่านี้ค่ะ พักผุ Retacnyl 0.05 Bepanthen Sensiderm La Roche-Posay Cicaplast B5 นะคะ ก็ชอบรุ่นของเกาหลีมากที่สุดรุ่นนี้นะคะ แล้วก็กันแดดคือที่สุดเนี่ยพี่แนนก็ เราก็พัฒนามาเนาะ เราก็ว่าของเราก็คือที่สุด แต่ว่าของ GENLUCA เนี่ยยังไม่มีจำหน่าย ก็จะจำหน่ายในเดือนมีนาคมนะคะ ปลายกุมภาพันธ์ ถ้าไม่มีอะไรตะกุกตะกักผิดพลาดเพราะพี่แนนอุปสรรคเยอะมากจริง เพราะมีหลายปาร์ตี้กรมการแพทย์ แล้วก็เภสัชมหิดลเข้ามาด้วย ก็เลยตะกุกตะกักแบบ มันมีหลายภาคส่วนนะคะ ก็แนะนำใช้แอคซีนตัวนี้ก่อน อันนี้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้ แต่แล้วก็ตัวนี้คือเป็นตัวที่มีสารบำรุงของดร.จีนะคะ ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าไม่ได้ควรใช้ remover ล้างออกค่ะ อันนี้คือแก๊งสกินแคร์ที่สุดของที่สุดในปีนี้